เออสวัสดีค่ะนี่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 
เอาพอแล้วไปอ่ะ ฮะ เลิกปะ
พอ สตอ
เก็บไปให้
ใช่
นี่เม็ดอ่ะ
ไปบ่เห็น
มา มากล้องมา
เดี๋ยวเด้อ หามอง
เก็บสตอล่วงน้ำนี่
หามองอยู่
ต่อ
นะระวังไหม
ว่าลงไปทางไหนวะ
เราต้องมาฝั่งกอไผ่เนาะยาย
พอไปทางไหน
มีมีแฟนนะ ครับ
แม่ระวังรถ
เขาเป็นยูทูบ
นี่
ลงช่อง ยูทูบ
อ๋ออยู่ช่องยูทูบเลย
ครับผม
ขายทุเรียนเนี่ย
เออ
ขายทุเรียนเนี่ย
มีคนสนใจอยู่
เก็บสตอครับผม
ชาวบ้านเก็บ
โอ้โห
เก็บสตออยู่น้ำผู้ได้เพื่อนๆนี่
ไปถ่ายทางหุ่นเท้า
ฮะ
มองไม่เห็น
บ่กล้าไปได้ยักของเพิ่น
อ้อมไปโน่นหน่อย
อ๋อต้องเอาไปนู่น ผมไม่มองเห็นนู่น
อ้อมบ่อ
ขายลูกทุเรียนอ่ะขายน้ำ
โอ้ ทุเรียนสุกหรือยังคะ
ยังยังยัง
ยังเลยครับยังเลย
โอ้
แก่เลยด้วยยัง
เอาในสายสหายเฮียเพิ่มอีก
รุ่นเดียวกันนะ
โอ้รุ่นเดียวกัน
ตาน้ำดีตรงนี้ ไปกิ๊บเลย
บอยจอบบันดาลเนี่ย
พอน้ำใสค่ะนี่นะคะเพื่อนๆ
เจี๊ยบเลย
ที่แรกนิดเดียวสถานีดูเดียวมาเบิก
แม่ระวังหล่นนะแม่ระวังหล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะ โอ้ เก็บสตอนะคะเพื่อนๆ เก็บสตอ การเก็บสตอนะคะ นี่
ก็มาเนี่ยโอ้โหหัก
คนรอเก็บ นี่ สูงมากเพื่อนๆนะสตอนะคะโอ้
เนี่ยพอออกมาอย่างเงี้ย
โอ้ย อะไร โอ้ย
หักด้วยไม่ธรรมดา
อืม อืม ลุงหลิงนะคะพี่ชายจะแสงนะคะขึ้น พี่ชายจะแสงนะคะ พี่ชายพ่อบ้านนะคะขึ้น สูงมาก อืม นั่นโอ้ยแม่นนะ แม่นแต่เนาะ
เดี๋ยวเราเพี้ยเลยนะ
เออ โอ้ ส่วนนี้ก็ยังไม่สุกเหรอคะ
ฮะ
ส่วนนี้ก็ยังไม่สุกเหรอคะทุเรียน
ยังเลยครับโอ้โหเป็นเดือน้
โอ ยอยากได้สักสิบลูกนี่เนาะ
ประมาณเดือนนึงค่อยมา
เดือนหนึ่งมาหมดแล้วมั้ง
เป็นเดือนนะ
พร้อมกันนะคะการเก็บเกี่ยวการเก็บเกี่ยวพร้อมกัน
มีกะปิกะปิ
นี่ นี่ สูงมากเพื่อนๆ
กินสตอโชยอยู่เนี่ยกินสตอโชย กินสดจากต้นเลยครับ
ของฝากนะเนี่ย อืม
ปลูกต้นเล็กๆเลยนะ
ปลูกไว้กินเป็นที่แล้ว
นางระวังถือกันนะโทรศัพท์ไป
โอ้นี่มันสิบกว่าปีแล้วนะ
อืม อืม อือ เจ้าของเพิ่นอยู่นะคะนี่ก็สวนที่สาม นี่เป็นสวนที่สามนะคะที่ป้าจ๋าเข้ามา อันนี้เป็นสวนที่สามนะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่เป็นสวนที่สามนะคะ เนี่ย
ลุงเลงสู้ๆนะ
โอ้
นี่ปีนไปได้ไง
พอแล้ว
ลุงเลงพอแล้ว
อืม อืม
ข้าว ข้าวกิน
อืม
สวัสดีนะครับ
โอ้โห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  ทุเรียนนะคะนะ
ขายไปดีนะขายไปต่อนะ
ทุเรียนนั่นน่ะ
เออขายมารอบนึง
นี่นะคะน้ำลึกแล้วก็มีที่มีปลานะคะ
โอ้
ลงมาค่ะลงมา
ลุงลิงลงมาลุงลิง ลุงลิงไม่กลัวตกเหรอ
กล้วย กลัวก็กล้วย
น้องฟ้าหลบไหมแม่ นะคะนี่นะคะ
นู่นเขาแก่
สตอ
ยันอะไร
สตอหู
เออ
โอ้ยเอาไปที่อื่นก่อนเอาผ้ามาอะไรมาปู
ย เลิศมากนะคะเพื่อนๆหนึ่งรถที่ประจาถ่าย
เอาไว้เรียน
ลงมา ลงมาแล้วนี่ หนึ่งคันรถเลยนะคะหนึ่งคันรถซาเล้ง
ไม่เขาว่าไอ้ไอ้นั่นเองเขาว่าลูก
ว้า ว้า
เขาว่าเท่าแก่
อืม
ไอ้มีการบอกอายุยังน้อยกว่าหนูอีก
ค่ะ
ก็เท่าแก่
ใช่ค่ะ อืม
ก็เขาละอ่อนไป
อืม
ตอนวัยจันเลย
นี่นะคะนี่นะคะค่ะ
โอ้
ปูจะ
ทำอะไรทำอะไรได้ใบตองหรือยัง
อืม อืม บรรยากาศนะคะ
นี่ไงใบตองนี่ไง
เออ น้อยๆลูก
น้อยๆใหญ่ๆก็
เออ
นี่ไงกระมังแม่ไงใบตองไง
บรรยากาศนะคะโอ้ย
อืม
นี่
นี่ห่อ
อันนี้โลละ ห้าสิบบาทเลยนะคะ
เก้าบาท
<laughs> สาบาท ลิงละสาบาทนี่ค่ะนี่ค่ะ
เออพอพอได้แล้วนึกว่ายังไม่ได้ตัด
อุ้ยงามค่ะงามโพดโพโพดโพ
วังพงมีที่ไหนอะ
ไปไหน
เบิ่งเด้อ
บางพงฝนตกว่ะ
ไปวัง
นี่
ไม่มี
นี่เพิ่งตกหยุดไปเอง
นี่
เออ ไอ้น้องจิ๋มโทรมาได้ก่อนแม่ไปอ่ะว่าฝนตกใหญ่เลย
อืม
ชลบุรี
อืม นะ
ไอ้แพรก็โทรมาไปถึงทางขาเอ้ยจ๋าคนเข้าไปวัง
ขอบคุณสตอจากลุงลิงนะคะ พี่ชายพ่อบ้านแล้วก็ พูดคุยกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณกำลังใจมาเด้อมาเอาสตอไปกินกับเพื่อนๆ